นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาร้องเพลง Happy Birthday ให้กับน้องอินนะเพราะว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของน้องอินนะครับโอเคไหมอ้าวเดี๋ยวครูประสนจะจุดเทียนก่อนนะครับเด็กๆนั่งนิ่งๆนะเดี๋ยวปิดไฟก่อนแล้วเดี๋ยวไฟจะมืดแล้ว
ปิดไฟเลย
เอออ้าวคราวนี้ทุกคนนิ่งไว้ เพราะว่าคุณครูต้องจุดไฟเดี๋ยวเข้ามาใกล้นะ
กดแล้วกันกว่า โอ้ คนละกันรวยกว่า
เรียกหน่อยเรียกหน่อย เรียกหน่อยเรียกหน่อย คุณครูขอ อวยพรให้น้องอินมีความสุขมากๆนะครับเป็นเด็กดีนะครับอ่ะน้องอินเป่าลูกเป่า เอาทุกคนตบมือ อ่า อ่าขอบคุณครับน้องอินพนมมือขึ้นลูก ครับดี ตั้งใจเรียนนะครับ ครับพนมมือขึ้น อาหารกลางวันวันนี้ เรารับประทาน ข้าวสวย ไข่เจียว แตงโม แกงจืด ขนมโดนัท วันเกิดน้องอิน เอาเชิญรับประทานได้ขอบคุณครับ กินเลยลูกกินเลยกิน กินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยกินขนมนะวันนี้เรามีขนมมีผลไม้ด้วย วันนี้อนุบาลสองทับสี่ เรามีอาหารพิเศษเป็นขนมโดนัทวันเกิดของใครเอ่ย อ๋อวันเกิดน้องอินนู่นๆน้องอินน้องอินยกมือหน่อยสิครับวันนี้น้องอินเอาขนมโดนัท มาแบ่งกับเพื่อนๆ ในวันเกิดนะครับอ่าวันเกิดน้องอินวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่ง อ่าเด็กๆรับประทานได้เลยนะครับขนมโดนัทอร่อยเลยกินข้าว ก่อนนะ ยิ้มหน่อยนะลูกเออวันนี้กินให้อิ่มเลยนะกินให้อิ่มเลยนะมีขนมโดนัทวันเกิดด้วย